การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสรุปการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ เราเข้าไปชมในคลิปกันเลยครับ หนึ่งครับ ในการปฏิบัติงานรายวันมีการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้อย่างไรบ้าง มีการใช้คลิปวิดีโอใน YouTube เป็นสื่อในการสอน ในสาระภูมิศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ที่อยู่ใต้สุดคือ อำเภอขละบุรี จังหวัดนคร
มีการใช้ PowerPoint เป็นสื่อในการสอนในสาระภูมิศาสตร์ มีการใช้ Google Earth เป็นสื่อการสอนเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความสนุกและก็ความแปลกใหม่ให้กับนักเรียน สร้างเกมในเว็บไซต์ WordWall เป็นการจัดกิจกรรมในห้องเรียนเพื่อเพิ่มความสนุกสนาน สองนะครับ การผลิตสื่อนวัตกรรมดิจิทัลที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้มีอะไรบ้าง สร้างเกมในเว็บไซต์ WordWall เป็นการจัดกิจกรรมในห้องเรียนเพื่อเพิ่มความสนุกสนาน สร้างป้ายนิเทศออนไลน์ให้ความรู้นอกห้องเรียนในเรื่องเทคนิคล้างมือให้ห่างไกลไวรัสโควิด สิบเก้า และ สาม ครับ นอกห้องเรียน การจัดกิจกรรมต่างๆของนักเรียนหรือโรงเรียนมีการใช้นวัตกรรมอะไรบ้าง สร้างป้ายนิเทศออนไลน์ให้ความรู้นอกห้องเรียนในเรื่องเทคนิคล้างมือให้ห่างไกลไวรัสโควิด สิบเก้า ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอการผูกเงื่อนจาก YouTube และร่วมกันฝึกปฏิบัติ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการสรุปการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ